เพจดังแฉดาราสาวล้วงเป้าดาราชายกลางกองถ่าย ไม่พอขอขยำด้วย อักษรย่อหลุดออกมาเต็ม มีประเด็นร้อนๆมาให้ขาเผือกหูตาลุกวาวอีกแล้วค่ะ หลังเพจ Facebook จับโป๊ดาราได้ออกมาเปิดประเด็นแฉดาราสาวท่านหนึ่ง ที่ทำพฤติกรรมสุดฉาว ยืนล้วงเป้าดาราชายกลางกองถ่าย แถมจับไม่พอขอขยำต่ออีก โดยเพจดังระบุข้อความว่า ว้าย ดาราสาวท่านหนึ่งยืนล้วงเป้าดาราชายกลางกองถ่าย จับไม่พอขอขยำต่ออีก เดียนจะเล่าดีไหมนะ ข่าวว่าห้ามพูดต่อเอาไงดี ไม่เพียงเท่านี้เพจดังกล่าวยังย้ำอีกค่ะว่า ฮัลโหล มีแหล่งข่าวค่ะ ไม่มีนั่งเทียนเขียนข่าวนะคะ งานนี้ทำเอาขาเผือกทั้งหลายเข้ามาร่วมวงเมาส์กันสนั่นโซเชียล แถมบางคนยังหลุดอักษรย่อออกมาเต็มๆ อาทิ จอจานไง สงสัยอยู่ 3 คน อักษรย่อ ทดพชคว พปปรนป จบครย อ๋อ รู้และแต่ไม่พูดดีกว่า แต่จะเท็จจริงอย่างไรก็คงต้องติดตามกันต่อไปค่ะ